กรีดรอบๆต้นบ่ได้ปอกเปลือกเขียวๆออกนะคะ ก็คือใช้มีดกรีดที่จะแม่จอยเห็ดนั่นแหละเนาะเห็นบ่ให้ เห็นราก ของมัน นี่ ขาวอวบนะคะ สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันคือเก่านะคะมื้อนี้แม่จอยสิพามาเห็นต้นข้างหลังบ่ค่ะมาตอนต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่เนาะ พันธุ์นี้เป็น พันธุ์คิโอวานะคะ มันมีอยู่ ที่เฮือนแม่จอยตอนนี้มีอยู่ 3 สายพันธุ์นะคะ ก็มีคิโอวาแล้วก็มี อาร์ค45แล้วก็มีพันธุ์ คาราก้านะคะ คาราก้าเป็นเพาะเนื้อเยื่อ เพิ่งซื้อมาเนาะมื้อนี้แม่จอยสิพามาตอนนะคะ แบบวิธีง่ายๆ คือเบิ่งจาก YouTube หลายๆ ช่องทดลองมาหมดแล้วนะคะ มัน บ่เห็นผลเนาะแต่แม่จอยใช้วิธีนี้ ลองด้วยเจ้าของเองนะคะ มัน แตกรากแล้วก็ได้ผลดี เขาเจ้าบอกว่าแบล็คเบอร์รี่เป็น เมืองนอกเนาะเป็นพืชที่เป็นคล้ายๆวัชพืชมันเติบโตง่ายนะคะ แต่ว่าเมืองไทยเป็นผลไม้ที่แบบแปลกหูแปลกตาเนาะมันสามารถปลูกได้ ในเมืองไทยเฮานะคะมื้อนี้แม่จอยก็เลยสิพามาตอนเพราะว่าลองแล้วมันได้ผล แต่ว่า ตามที่เบิ่งจากเน็ตเบิ่งจาก YouTube ช่องหลาย ๆ ช่องตัดกิ่งปักชำอีหยัง จุ่มยอดอีหยังมันบ่ได้ผลนะคะ มันซ้ามันเน่ามันตาย แต่วิธีนี้มันได้ผลนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ ต้นเนี้ยที่มันเหลือกิ่งเดียวเพราะว่าตอนแม่จอยซื้อมาใหม่ๆอ่ะ แม่จอยตัดเอากิ่งมันไปชำนะคะ แต่ว่ากิ่งมันก็เน่ามันบดนั้นมันบดติดนะคะ มันเน่าตายหมดเลย มันกิ่งนี้เป็นกิ่งที่แตกใหม่นะคะ ก็เลยมีแค่กิ่งเดียวในกิ่งเก่ามันนะคะ เพราะว่าแม่จอยตัดเนาะแต่ว่าต้นนี้แม่จอยไม่ได้ตัดนะคะ นี่ต้นนี้มันก็ สี สูงแล้วนะคะ สูงแล้วงาม งามแล้วแม่จอยสิพามาตอนเนาะ ก็คือตอน ต้นไม้ธรรมดาทั่วไปเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าต้นไม้เฮาต้องได้แป๊บนึงขอปรับกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่ แต่ว่าต้นไม้เฮามันต้องได้ ลอกออกเนาะลอกเปลือกออกนะคะ แต่ว่าตัวนี้บ่ต้องลอกนะคะ ตอนเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ ถ้าการตอนต้นไม้ทั่วไปมันต้องลอกเปลือกออกเนาะแต่ว่าตอนแบล็คเบอร์รี่ง่ายนะคะ บ่ต้อง ได้ลอก แค่เอามีดคัตเตอร์ เอามีดคัตเตอร์นะคะ กรีดเดี๋ยวขอตัดใบออกก่อน กรีดรอบๆเนาะ นี่ที่แม่จอยเลือกตอนกิ่งนี้เพราะว่ามันเริ่ม แตกตาใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยมันมีตาใหม่แตกขึ้นมาแล้วแม่จอยก็เลยสิตอนกิ่งนี้ เพื่อที่สิขยายพันธุ์อีกนะคะ เอาช่วงนี้ แม่จอย มันสิมีหนามนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์มีหนามเอ๊ะ เห็นบ่ ตัดออก นี่ ช่วงนี้ อยากให้เห็นไกลๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ยังตั้งกล้องมาได้เลย นี่แม่จอยจะเอาช่วงนี้ก็คือ เนี่ยเอามีดกรีดแบบนี้เลยนะคะกรีดเป็นเส้นธรรมดาเนี่ยบ่ต้องยาวหลายนะคะเนี่ย นี่กรีดแบบนี้เฉยๆนะคะเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งตัวที่แม่จอยเฮ็ดไว้เนาะ ระวังหนาม กรีดรอบๆนะคะเพื่อที่เป็นการกระตุ้นให้มันแตกหากเนาะ กรีดแบบนี้เฉยๆนะคะ บ่ต้องได้ลอก เพราะว่าวิธีที่ ตัดชำจุ่มยอดอย่างแม่จอยเฮ็ดแล้วนะคะมันบ่ work มันบ่ work มันบ่โอเคเนาะ กรีดแค่นี้แหละค่ะ ถ้าไผมีน้ำยาเร่งรากก็ใส่น้ำยาเร่งรากเนาะการที่ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะมันสีเฮ็ดให้รากมันแตกไวเนาะ แต่สำหรับแม่จอยใช้น้ำยาเร่งรากตัวนี้แต่ว่าตัวที่แม่จอย ตอนไว้ใส่กระถางมัน3 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์กว่ามันสิแตกหากให้นะเพราะว่าบ่มีน้ำยาเร่งรากเนาะอันนี้แม่จอยเพิ่งได้มานะคะนี่ตัวนี้มันสิซอยเนื้อเร่งรากแตกตาดอกแตกหน่อกันเชื้อราพร้อมนะคะเนาะแม่จอยก็ยังบ่เคยใช้เทื่อแรกเลยเดี๋ยวแม่จอยสิลองใช้เบิ่งแล้วเราก็สิมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้วันที่8 ตุลานะคะหากมันสิแตกตอนใดเนาะเฮามาลองใช้พร้อมกันไปเลยนะคะ ถ้าบ่ใช้มันก็แตก หากซ้านะคะเพราะว่าแม่จอยเคยใช้ น้ำยาเร่งรากตามท้องตลาดทั่วไปนะมันก็แตกรากอยู่มันก็ไวขึ้นมามันเห็นให้ไวขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่เคยใช้เพิ่งมาลองใช้เนี่ยใส่ฝาแล้วก็ทาตรงที่เรากรีดไว้เลยนะคะ เอาน้ำยาเร่งรากทาแบบนี้เลย ถ้าไผมีกระถางนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่จอยสิเฮ็ดแบบ เอาใส่กระถางเลยบ่ต้องได้มาตอนแบบนี้บ่ต้องได้ยุ่งยากน้ำยาที่เหลือก็ เอาเทใส่ในขุยมะพร้าวเนาะนี่อันนี้คือน้ำยาที่เหลือ เทใส่ในขุยมะพร้าวเฮานะคะนี่อันนี้เป็นขุยมะพร้าวเพราะว่าตัวนี้ตัวตอนเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งตัวที่แม่จอย เฮ็ดไว้แล้วนะคะ อันนั้นเป็นเห็ดใส่กระถางเนาะ แตกรากแล้วแต่ว่าตัวนั้นบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากเพราะว่ามันยังบ่มีเนาะค่ะ นี่เขาก็เอาใส่นี่ ก็คือเฮาตอนทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ กรีด แค่เฮาบ่ได้ปอกเอาเปลือกเขียวๆมันออกเนาะ อันนี้ลองคิดลองเองเนาะคะเพราะว่าเบิ่งในคลิปเขาเจ้าแล้วมัน มาเฮ็ดแล้วมันก็บ่โอเคอะซ้ำ อีหยังเฮ็ดหมดแล้วค่ะเฮ็ดซุแนวแล้ว หมดต้น อันนี้ไปหลายต้นแล้ว มันก็ยัง นี่บ่ต้องไอ้นี่หลายเนาะค่ะ แล้วก็มัดไว้เพราะว่ามันหนัก กิ่งเฮามันน้อยนะคะ แค่นี้แค่ให้ มีน้ำเลี้ยงนะคะ นี่ก็มัดไว้ เพราะว่าถ้าบ่มัดมันกิ่งของเฮามันน้อยเนาะ แค่นี้นะคะ ก็มัดไว้แบบนี้ บ่ให้มันหย่อน ก็เป็นอันซับเสร็จสรรพนะคะ แล้วเฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าใช้น้ำยาเร่งรากตัวนี้จักมื้อมันงอกเนาะมื้อนี้มันวันที่ 8 ตุลานะคะ เดี๋ยวแม่จอยสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีว่าจักมื้อมันสิงอกเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งตัวที่แม่จอยตอนไว้เนาะ นี่ก็แค่นี้แล้วค่ะ เสร็จสิ้นเนาะการตอนเนี้ยแม่จอยสิพาไปเบิ่งตัวที่ตอนไว้ แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นพันธุ์ อาร์ค45นะคะบ่แม่นคีโอวาเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือ อีกสายพันธุ์หนึงเป็น อาร์ค45นะคะเนาะนี่ที่แม่จอยตอนไว้นะคะ ก็คือใส่กระถางเรียบร้อยเลยพร้อมส่งนะคะ ถ้ามันแตกรากออกมาเราก็ตัดส่งได้เลยเราบ่ต้องไปอนุบาลเนาะอันนี้ก็เป็นการตอนที่แม่จอยตอนไว้เนี่ย ต้นนี้มันก็นี่เห็นบ่คะเห็นรอยตัดบ่ มันก็คือ แม่จอยซื้อมาแม่จอยก็ตัดไปชำคือกัน แต่มันก็บ่ได้ผลนะคะ ต้องมาลองเฮ็ดวิธีนี้ เดี๋ยวแม่จอยสิให้เบิ่ง อันนี้กิ่งนี้กระถางนี้แม่จอย กรีดลอกเปลือกนะคะ ลอกคือเฮาตอนทั่วไปนี่แหละ นี่เห็นบ่ยังบ่แตกฮากนะคะ ยังบ่แตกเลยทั้งๆแม่จอยเฮ็ดพร้อมกันนะกับกระถางข้างล่างนะคะ อันนี้ยังบ่แตกรากเห็นบ่ แม่จอยลอกเปลือกคือเฮาตอนต้นไม้ทั่วไปเนี่ยเนาะอันนี้นะ เดี๋ยวขอกบไว้ก่อน อันนี้บ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังบ่มี เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวข้างล่าง อันนี้แม่จอยกรีดคือจั่งเฮ็ดในคลิปเมื่อกี้นะ ให้เบิ่งนั่นนะคะ คือช่วงแรกเนาะ อันนี้แม่จอยกรีดเอาซื่อๆนะคะ นี่แตกรากแล้วนะคะ ประมาณ 4 อาทิตย์ เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ เห็นบ่คะ เริ่มแตกรากเป็นฝอยๆขาวๆ เดี๋ยวสิ 4 อาทิตย์พุ้นละค่ะ นี่เห็นบ่ มีรากออกมาขาวๆ เห็นบ่คะ เอาดึงอันนี้บ่ อันนี้คือแม่จอยกรีดรอบๆต้น บ่ได้ปอกเปลือกเขียวๆออกนะคะ ก็คือใช้มีดกรีดที่แม่จอยเฮ็ดนั่นแหละเนาะ เห็นบ่ เห็นรากของมัน นี่ ขาวอวบนะคะ ถ้าเฮาใส่กระถาง เฮาก็บ่ต้องได้ไปมาอนุบาลในกระถางอีกนะคะ พอรากมันหลายแล้วมันติดแล้ว เฮาก็สามารถที่ตัดออกแล้วก็นำไปปลูกได้เลย หรือว่านำส่งได้เลยนะคะเนาะ วิธีการตอนแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง เห็นบ่ ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว นี่เห็นบ่คะ เพราะว่าแตกรากแล้วเนาะ ตัดก็สามารถส่งได้เลยนะคะ เนาะ มื้อนี้แม่จอยก็เอามาฝากลองเบิ่งนะคะ ไผที่กำลังคิดที่สิปลูกแบล็คเบอร์รี่ หรือว่ามีต้นอยู่เฮือนแล้วอยากลองขยายพันธุ์เบิ่ง เฮาซื้อมาแค่ต้นสองต้น ประมาณนี้ เฮาก็มาขยายพันธุ์เอา อย่าง Mae Joy ก็กำลังขยายพันธุ์เอาเนาะ นี่ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้สั่งซื้อมาแบบเพาะเนื้อเยื่อเนาะ เป็นคาราก้านะคะ นี่ต้นน้อย ต้นกำลังแตก ตอนแม่จอยซื้อมาต้นน้อยกว่านี้นะคะ อันนี้มันแตกยอดดี เห็นปะ นี่นะคะ เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งนะคะ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อม เพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่จอยมาอัปเดตให้นะ เดี๋ยวมื้อคลิปต่อไปแม่จอยสิไปอัปเดตให้ว่าตัวที่ใช้น้ำยาเร่งรากตัวนั้นมันใช้เวลาจักมื้อ ฮากมันจั่งสิแตก มันสิเป็นแบบไหนเนาะ แต่สำหรับตัวนี้แม่จอยบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 อาทิตย์เนาะ ตอนพร้อมกันสองกระถางนะคะ กระถางนี้ปอกเปลือกเขียวๆออก แต่ว่ายังบ่แตก กระถางนี้แค่กรีดให้มันเป็นรอยเป็นแผลเนาะ แตกรากแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ